นี่นะครับ เตรียมเครื่องสำหรับหมักหมูนะครับ แล้วก็เนื้ออันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อควายแล้วก็เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูหมักพริกแกงขมิ้นชันนะฮะนี่นะครับ อันนี้เป็นขมิ้นชันนะช่วงนี้ก็ขมิ้นชันนี่เริ่มจะลงหัวแล้วนะฮะหัวไม่ค่อยใหญ่แล้วนะครับ หายากแล้วส่วนผสมก็มีขมิ้นชันนะครับ มีหอมแดงนะฮะกระเทียม พริกแห้งนะฮะ แล้วก็มีต้นหอมผักชี ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่านะครับ อันนี้เราจะไป ทำการ ตำให้ละเอียดแล้วก็เอามาหมักนะฮะใส่ผงปรุงรสรสดีแล้วแต่ชอบเลยนะฮะแต่ของผมนี่จะใส่แต่เกลือนะครับนะก็จะ ออกรสชาติแบบแค่ เครื่องเทศนี่ก็จะรสชาติสะใจเลยทีเดียว
มาปั่นให้เข้ากันนะฮะเพื่อที่จะไปหมัก ในส่วนของเนื้อแล้วก็หมูนะครับสองอย่าง ดีก็ต้องหั่นแช่น้ำก็จะปั่นง่ายขึ้น หอมกระเทียมก็ต้องหั่นแต่อันนี้ผมไม่ได้หั่นนะครับแต่เรา ปั่นพริกกับหอมกระเทียมก่อน ส่วนผสมหลักของเขาคือขมิ้นนะครับนะฮะขมิ้นชันนะครับซึ่งตอนนี้มันเริ่มจะไม่มีหัวแล้วมันเริ่มจะลงหัวแล้วนะฮะหายากแล้ว ปั่นแค่นี้ก่อนนะฮะ ใส่เพิ่มเข้าไปอีก มันจะหอมนะฮะหอมสมุนไพรทุกอย่างเลยเราก็มาหมักปกติเราหมักเครื่องเทศพวกซอสพวกอะไร อันนี้เราเน้นเครื่องเทศนะฮะ แต่ก็มีส่วนผสมมีเกลือกับคนอร์ก้อนสักก้อนหนึ่ง เกลือป่นนะฮะ ส่วนหอมผักชีนี่เราเหลือไว้บ้างนะเหลือไว้ทำน้ำจิ้มนะฮะ ได้ที่แล้วนะครับ ที่เราก็ จะเอามาหมักในส่วนของหมูแล้วก็เนื้อ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใครชอบรสไหนก็ปรุงรสเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าผมจะทำน้ำจิ้มนะฮะ ทำน้ำจิ้มสัก ถ้วยหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะเสริมรสชาติ คือที่ทำสูตรนี้เพราะว่าขมิ้นจะไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ ขมิ้นก็จะหมดแล้ว ร้อยนะครับ แล้วก็เอาใส่ถ้วยไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ หรือ2 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ให้มัน ซึมเครื่องนะฮะ หรือไม่ก็ใส่กระปุกปิดฝาไว้นะครับ กลิ่นจะได้ไม่ออกนะฮะ มันกินไม่ได้หรอก สุกแล้วก็มาชิมกันหน่อย
นี่เนื้อ นี่ช่ำๆเลย
จริงๆแล้วเป็นสูตรนะฮะสูตรดั้งเดิมของ ไส้อั่วนะฮะไส้อั่วของทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งก็จะใส่พริกแกงโดยส่วนผสมหลักก็คือขมิ้นชันนะฮะเพื่อเพิ่มรสชาติและความหอมของ การหมักเข้าไปนะฮะแต่ผมมาดัดแปลงนะครับใส่ต้นหอมผักชีนะฮะ โดยใช้วิธีการ ปั่นหยาบนะฮะปั่นหยาบๆแล้วก็มาหมักนะฮะ กับหมูแล้วก็เนื้อนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ เข้ารสชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ